ซื้อบ้านซื้อที่ดินระวังโดนโกงนะครับเขาโดนกันมาเยอะแล้วซื้อที่ทิพย์ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่บ้านเลยเสียแต่เงินเสียแต่น้ำตานะครับแต่ที่นี้ข้างหลังนี่ผมมากับน้องชายใจดี อันนี้การันตีให้เลยว่าไม่โกง ซื้อที่ได้ที่ซื้อบ้านได้บ้านแล้วก็บ้านสวยๆบ้านใหม่มือหนึ่งเลย วันนี้เดี๋ยวผมมาถึงที่นี่ปุ๊บจะมาเอาราคาถูกๆให้ไปอยากรู้เป็นยังไงไปคุยกับน้องชายใจดีกันนี่ยืนอยู่ข้างหลังยืนรออยู่เลยไปคุยกัน ตามมาครับ นี่บรรยากาศสวยๆเลยโอ้เนี่ยตรงนี้เชื่อไหมบ้านใหม่ด้วยแล้วในโครงการเนี้ย40 กว่าแปลงขายเกลี้ยงแล้วแสดงว่ามีเพื่อนบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในนี้นะครับวันนี้มาแล้วเพื่อมาเอาราคาถูกๆให้เลยอ่ะครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ โอ้ ปล่อยให้โม้อยู่คนเดียวตั้งนาน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนก่อนจะถามชื่อถามนาม
ครับ ครับ
บ้านข้างหลังเนี่ยมือหนึ่ง
มือหนึ่งครับผม
ใหม่เอี่ยม
ไม่เอี่ยมเลยครับเพิ่งสร้างเสร็จครับ
ตอนนี้ จาก40 กว่าแปลงที่เป็นที่เปล่าเนี่ยขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
เหลือบ้านอยู่2หลังแน่เปิดขายที่หลังไงมีบ้านเนี่ยเอาไว้ให้ลูกค้าดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับผม
ว่าซื้อที่เปล่าไปเนี่ยสร้างบ้านอย่างนี้แจ๋วเลย
ใช่ครับเนี่ยสามารถดูได้เลยว่าถ้าเกิดเราปลูกสร้างบ้านแล้วเนี่ยเรายังเหลือพื้นที่เหลือบริเวณไว้ทำอะไรได้อีกเยอะเลยพี่
นี่ใช่ไหมครับที่บอกว่า40กว่าแปลงนี่ขายเกลี้ยง
ใช่ครับในนี้จะมีสองซอยสองซอยเนี่ยรถเนี่ยถนนเนี่ยสามารถวนกันได้และถนนของเราที่ทำไว้อะเป็นถนนคอนกรีตที่มีรัศมีกว้างของถนน10 เมตรครับพี่
ครับผมแต่นี่ถามนิดนึงเนี่ย
ครับ ครับ
คุยมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยโม้ไปตั้งเยอะแล้ว
ครับ
ตรงเนี้ยอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ครับที่นี่ครับจะเป็นอยู่ของเขตเทศบาลจอมพลนะครับอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็ใกล้กับตลาดจอมบึงเนี่ย3 กิโลถ้าเกิดพี่จะไปกรมที่ดินไปโอนบ้านหลังนี้นะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่กิโลเดียวเอง ครับ
แสดงว่ามาดูถูกใจปุ๊บเดินมาจูงมือกันไปโอนได้เลย
ได้เลยครับผม
ไม่ไกลตลาดไม่ไกลสถานที่ราชการไม่ไกลเรียกว่าแหล่งอำนวยความสะดวก
ใช่แล้วก็เข้ามาจากเส้นถนนที่ไปสวนผึ้งอะครับประมาณราวๆสัก600 เมตรก็ถึงแล้วครับพี่
ครับเดี๋ยวถามก่อนชื่อก็ยังไม่ถามเหมือนเดิมอันนี้ราคาเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่
ครับ ครับผม พื้นที่ถ้าเกิดว่าเป็นหลังซ้ายมือครับพื้นที่จะอยู่ที่145ตารางวาแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะอยู่ที่160ตารางวาแตกต่างกัน15ตารางวาครับ
แต่ทรงเดียวกันแต่คนละสี
ทรงเดียวกันเลยครับผม ใช่ครับผม
โฉลกใครโฉลกมัน
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผมราคาเนี่ยให้พิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาซื้อสดแล้วก็บอกเลยว่าโทรมาจากพี่บอยเนี่ย1.99เท่านั้นครับ
100,000
นึกไม่ใช่พี่
<laughs> อ๋อ
1,990,000 บาทครับ
1,990,000 บาท
ใช่ครับผม
ทั้งสองหลังราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันเลยครับอันนี้ให้โปรแบบจุกๆเลยครับพี่
อันนี้ถ้าสดนี่บอกออกโอนให้ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับผม
เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าสดได้แสดงว่าต้องมีผ่อนดีครับ
ครับ ได้เลยครับถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ขายคนไหนที่ต้องการจะผ่อนบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดต่อโทรเข้าหาผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผมยินดีพายื่นกู้ให้ทั้งสองหลังเลย
โอ้โห
ครับ
มันอำนวยความสะดวกให้หมดเลย
ใช่ครับผม
แล้วสิ่งที่อยากรู้เนี่ยครับไม่ว่าจะสดไม่ว่าจะผ่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ถามก่อน
ครับ
ถามแบบคนเขาคาใจกันเยอะเลย
ครับ
จะโกงไหม
ไม่โกงครับพี่เพราะว่าผมยังไม่เคยมีประวัติในการโกงสามารถที่จะหาข้อมูลได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะไม่อาจจะไม่เชื่อผมก็ได้แต่ว่าเชื่อในแปลงที่ดินแปลงเนี่ยคุณสามารถไปตรวจสอบที่กรมที่ดินที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยห่างกันประมาณ1
นี่ อ่า
กิโลเนี่ยได้เลยครับผม
แต่ทีนี้คุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักชื่อนามชื่อเสียงกันเลยว่าใครเนี่ยมาคุยกับใครเนี่ยมั่วหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับอ๋อ โอเคผมณัฐนนท์ครับที่ทำเลดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอ๋อบอกณัชนนท์นี่คุณณัชนนท์นี่ราชบุรีนี่รู้จักกันหมดเลย
ครับผม ครับ ครับผม
แสดงว่าโอเคชื่อเสียงการันตีได้ว่าไม่โกง
ครับ ครับผม
ไม่ใช่หรอกที่ย้ำเนี่ยคนสมัยเนี่ยเขากลัวว่าซื้อที่ซื้อบ้านเนี่ยจะโดนโกงเพราะมิจฉาชีพเนี่ยแอบแฝงมาเยอะแต่อันนี้ต้องถามก่อนว่าตัวจริงแน่นะ
ใช่เลยครับผม ครับ ตัวจริงแน่เลยพี่
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นมาแล้วปลอมตัว
หมด <laughs> ไม่ใช่เลยครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะดูข้างนอกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะให้พาไปดูข้างในนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับผม
อ่ะข้างหลังนี้ก็มีเพื่อนบ้านเหรอ
อันนี้เพื่อนบ้านเขาก็เริ่มมาทยอยมาปลูกสร้างกันครับผมนี่ก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวจะย้ายเข้ามาอยู่แล้วแล้วเสร็จน่าจะอีกประมาณสัก2-3
อื ม
เดือนครับผม
ก็เริ่มมีเพื่อนบ้านแล้ว
ใช่ส่วนด้านหน้านี้ก็จะมีเพื่อนบ้านทางด้านฝั่งซ้ายมือครับอันนั้นพี่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องสวนเกษตรเขาจะเป็นแบบผักอินทรีย์เขาชอบอะไรที่แบบว่าปลอดภัยจากสารพิษเขาก็อยากมาทำอยู่ที่นี่ครับผม
อ่า ทยอยปลูกบ้านกันแล้วอุ้ยเดี๋ยวพี่มองไปเนี่ยถนนเนี่ยมันกี่เมตรเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ อันนี้10 เมตรครับ
10 เมตร
ใช่ครับผม
เอาไว้ทำอะไรกันขนาดนั้น
คือเราต้องการความสะดวกสบายด้วยความที่ว่าตรงเวลาที่คนขับรถอะบางทีเขารู้สึกว่า6เมตรเนี่ยเวลาที่ขับรถสวนเนี่ยมันยังรู้สึกแบบว่าเอ๊ะแบบจะเบียดกันไหมแต่เนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยสบายเลยซ้ายขวามีหลายทางให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
สวนกัน สบายสบายหรือบางทีมีเพื่อนตอนเย็นมาสังสรรค์กันจอดรถหน้าบ้านไม่ขวางใคร
ครับ ครับผม
อ่า
ใช่ถูกต้องครับผมแต่ทางที่ดีอะพี่ผมแนะนำว่าเอารถเข้ามาจอดในบ้านดีกว่าเพราะว่าในบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่กว้างขวางอยู่ หลังจากที่เราปลูกบ้านแล้วเนี่ยพี่ยังเหลือพื้นที่ไว้สำหรับจอดรถอะไรได้อีกเยอะเลยครับผม
เหลือเฟือเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้มันเกี่ยวไหมว่าเนี่ยข้างหลังเราสี
ครับ
มันออกสีครามสีเทาสีฟ้า
ครับ ครับ
อันเนี้ย เหมาะกับคนเกิดวันศุกร์หรือเปล่า
อ่าถ้าเกิดว่าคนที่ชอบในเรื่องของในแง่ของสีมงคลอันเนี้ยคือเหมาะกับเขาเลยแต่จริงๆแล้วนะครับบ้านเนี่ยคือสร้างแล้วอยู่สบายเพราะว่า
อ่า <laughs> สีไหนก็ได้
ตามฮวงจุ้ยเนี่ยหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือพี่จะอยู่ทางด้านเกิดวันอะไรก็ตามแต่อยู่แล้วร่มเย็นแน่นอนครับพี่
อ่า อืม แสดงว่าบ้านเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อุตส่าห์จะแซวซะหน่อยว่าสีเนี้ยสีฟ้าสีครามเนี่ยเป็นคนเกิดวันศุกร์วันเสาร์สีนี้เป็นคนเกิดวันพฤหัส
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว อ่า ทีนี้พี่สงสัยอยู่นิดนึงเมื่อกี้เห็นไฟฟ้ามีอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ระยงระยางเลยสายไฟประปานี่มีไหม
ครับผม ประปามีครับประปาจะอยู่หน้าที่เลยครับ
เป็นประปาอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้จะเป็นน้ำประปาภูมิภาคครับพี่
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าน้ำประปาภูมิภาคเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของท่อสีดำเมนเนี่ยขึ้นมาใช่ครับผม
ท่อ PE อ่า
ครับ
อันนี้ของแท้
ของแท้เลยครับ
เปิดปุ๊บมีน้ำปั๊บ
ใช่ครับผมแล้วไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบทันสมัยแล้วเป็นดิจิตอลแล้วพี่
อ่า หม้อมันใช่ไหมหม้อดิจิตอล
ใช่ครับหม้อดิจิตอลครับผม
เดี๋ยวนี้ที่เป็นจานหมุนนี่หายากแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้สองหลังเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นสีเทาไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลนี่เหมือนกันหมดต่างกันแค่พื้นที่นิดหน่อย
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ทรงเหมือนกันพื้นที่ใช้สอยข้างในบ้านเท่ากัน
ใช่ครับถูกต้อง
ทีนี้เดี๋ยวจะให้พาไปชมในบ้านแต่ก่อนจะพาไปชมเนี่ยพี่ถามคาใจอยู่นิดนึง
ได้ครับยินดีครับ ครับ
ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันด้านท้ายใช่ไหม
ด้านท้ายใช่ไหมอ๋อโอเคตรงเนี้ยจะเป็นช่วงหลังของโครงการและนะครับช่วงกลางๆเนี่ยจะอยู่ตรงโซนบ้านหลังสีเขียวๆอะครับอันนั้นเป็นช่วงกลางไอ้ตรงช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงหลังมานะครับส่วนด้านท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นบ้านของพี่เขาที่เขากำลังปลูกอยู่
อ่า อ่า แล้วทีเนี้ยมันสูงกับเพื่อนหรือเปล่า
ครับ ที่ตรงนี้จะสูงกว่าเพื่อนเลยครับผม
เหมือนมันเป็นเนินสูงขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเขตในจอมบึงเนี่ยลักษณะของที่อ่ะมันเป็นลักษณะหมายว่าเป็นดินแดนภูเขาใช่ไหมพี่แล้วตรงด้านเนี่ยก็จะเป็นของช่วงหลังเต่าพอดีเลยข้างล่างนู้นจะต่ำกว่าเราเยอะเลยครับ
อ่า แสดงว่าเราสูงน้ำท่วมน้ำไม่เคยท่วมอยู่แล้วแต่
น้ำไม่เคยท่วมในประวัติยังไม่เคยมีนะครับ
ถ้าจะท่วมก็ไม่ถึงเรา
ไม่ถึงแน่นอนครับ
เพราะเราสูง
ครับ20 ปีสามารถที่จะสืบย้อนกลับไปได้เลยครับผมไม่มีเคยท่วมครับ
อืม แล้วแปลงเนี่ยครับมันห่างจากเขาเรียกว่าราชบุรีหรือกรุงเทพสักกี่กิโล
ถ้าห่างจากตัวเมืองราชบุรีเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ26กิโลแต่ถ้าจากกรุงเทพเลยเนี่ยวัดคร่าวๆนะครับอยู่ประมาณราวๆสัก100กิโลได้แต่ว่าเป็นที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับพี่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะห่างจากบ้านหลังนี้เท่าไหร่เนี่ยสามารถ
อืม อ่า
search ใน Google ได้เลยว่ากรมที่ดินจอมบึงเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับกรมที่ดินจอมบึงมาก
1 กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ง่ายๆเลยเราอยากรู้อยู่ที่ไหนก็เช็คสถานที่ตั้งได้เลยแล้วก็
ใช่ครับ
รู้เลยว่าจากบ้านท่านมากี่โล
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในบ้านนิดนึงนะครับ
ได้ครับยินดีครับผม
คุยกันไปคุยกันมานี่ถ้าเกิด
ครับ
หลอกล่อนี่ขอสักหลังได้ไหม <laughs> หลอกให้คุยให้เคิมแล้วก็ขอหลังนึงเลย
<laughs> ไม่ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้ใช่ไหม บ้านเลขที่มีแล้วแต่โทรมาถามเอาเอง
<laughs> ใช่ครับผม
อ่าโอเคเอ๊ะเดี๋ยวพูดถึงโทรมาถามเอาเองนี่ถ้าเกิดคนเขาสนใจนี่ให้โทรมาเบอร์อะไรอะครับ
ครับ ครับ โอเคครับผมเบอร์โทรผมนะครับ0922635563ครับ
อีกสักรอบสิครับ
0922635563ครับ
เอาอีกแล้วนิสัยไม่ดีอีกแล้วครับ
ครับ
ทำไมไปเอาเบอร์คนอื่นเขามาแอบอ้าง
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เบอร์ผมเองครับผม
อ๋อเบอร์บนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเบอร์บนครับ
ถึงว่าเบอร์มันตรงกันเลยอะไรนะ09
922635563ครับผม
โทรมาสอบถามเบอร์นี้ได้เลย
ได้เลยครับผม
อ่ะโอเคไปเราไปดูในบ้านกันสักหน่อยนึงนะครับ
ครับ ยินดีครับ
เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
ถ้าบ้านทรงเนี่ยครับจะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นครับที่เราทำเอาไว้ใช่ครับผม
โมเดิร์น อ่า
ครับ
แล้วข้างในบ้านเนี่ยนะครับมีไม้ล้อมไว้ให้แล้ว
ครับ ครับ
มีพื้นที่จัดสวนเยอะแยะ
ครับ
จอดรถได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับผม
อากาศจอมบึงนี่เป็นยังไงบ้าง
อากาศจอมบึงเนี่ยก็เป็นปกติเนี่ยครับอากาศมันก็จะแบบลักษณะเหมือนแบบประมาณถ้าเกิดร้อนเนี่ยหน้าปกติก็จะอยู่ราวประมาณสัก29-30แต่ถ้าว่าในช่วงร้อนมากๆที่พีคๆที่ผ่านมาเนี่ยก็30กว่าๆครับผม
อ่า ก็ปกติอะนะ
ใช่ครับผม
ทีนี้พี่ถามนิดนึง
ครับ
ณัชนนท์เนี่ยคนบางคนเนี่ยเขาได้ยินเสียงเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้เจอได้ยินเสียงมาหลายสื่อออนไลน์ได้ยินมามากแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็อยากจะเข้าไปติดตามบางทีโอ้โหไม่ทันเนี่ยนิ้วมือนี่เลื่อนไปแล้วกดเบรกไม่ทันถ้าเกิดเข้าไปดูในสื่อออนไลน์นี่เข้าไปดูที่ไหนได้บ้างครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นช่องของผมเองเนี่ยก็จะเป็นช่องทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดดูในช่องของพี่บอยก็ได้ก็ search อาจจะแบบว่าณชนนท์ราชบุรีอะไรเงี้ยครับ
ขึ้นเลย
ใช่ครับ
อันนี้เช็คจาก จากเพจหรือจากอะไรฮะ
ก็ YouTube ครับผมใช่ครับผม
YouTube ได้เลย ถ้าไปเช็คกับเขาเรียกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีขึ้นนะ
เพจ อ๋อไม่มีครับ <laughs> ไม่มีไม่มีครับผม
ไม่มีใช่ไหม อันนั้นประวัติอาชญากรรม
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็เศร้าเยอะแยะกันไปนะครับเพราะฉะนั้นการันตีให้ได้เรารู้จักกันมาโอ้นานมากแล้วเพราะฉะนั้นกล้าการันตีว่าซื้อกับคุณณัชนนท์นี่ได้บ้านได้ที่
ครับผมครับ นานหลายปี ครับ
ไม่ได้ปัญหาปวดหัวไม่ได้น้ำตากลับบ้าน
ใช่ครับไม่โกงแน่นอนครับผม
ไปดูกันนะครับไปดูข้างในกัน
ครับ
แม้แต่ที่พี่ชอบคือประสานกู้ให้ด้วยสิเนี่ยรู้สึกดีเพราะเดี๋ยวนี้บางคนเขาเศรษฐกิจอะเนาะ
อ่า ครับ ครับผม
บางทีเขาไปกู้เองเขากู้ไม่เป็น
ครับผมก็ยินดีครับเราก็แค่สอบถามเรื่องของว่าเขามีโอกาสในการยื่นกู้ผ่านหรือไม่ผ่านครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ขอก่อนที่จะดูในบ้านเนี่ยอันนี้ด้านข้างบ้านสีเขาเรียกว่าสีครีมเหรอสีอะไรดี
ครับ ครับ สี สีออกแนวสีชาสีชาไทยสีส้มเราเรียกว่าสีส้มแล้วกัน
แต่สีชาติไทยมันก็น่าหวานเย็นน่ากินน่า
<laughs>
รู้สึกดีอะนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ขอดูด้านข้างบ้านสีเทานี้หน่อย
ครับ ได้ครับผม
ก่อนจะดูในบ้านนี่ที่ไหนเขาก็ไปดูในบ้านกันไม่ชอบแบบแหวกแนวชอบดูข้างๆบ้าน
ครับ ดูดิพี่ข้างบ้านเหลือพื้นที่เยอะเนาะคือจะทำสระว่ายน้ำยังได้เลยตรงด้านเนี่ยครับ
ได้ใช่ไหม
ครับผมได้แต่ว่าต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยคือเราจะมีหินคลุกลงเทเอาไว้ให้เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่ได้มาอยู่เนี่ยด้วยความที่วัชพืชเนี่ยมันดูแลง่ายถ้าเกิดว่าเป็นกรณีเอาหินคลุกลงไว้ก่อนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาดัดแปลงสวนสนามหญ้าง่ายมากเลยครับก็มาเอาหินคลุกออกโรยทรายแล้วก็ปูหญ้าได้เลย
นี่ เอาได้ง่ายๆ
ใช่ครับ
เอาแปลงง่ายๆเลยว่ายังไม่มีคือท่านยังได้มาคนซื้อยังไม่ได้มาอยู่เนี่ยพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นดินในหญ้ามันขึ้นเราเอาหินมาโรยกบหน้าไว้หญ้าจะได้ไม่รก
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถึงท่านมาอยู่เนี่ยท่านยังไม่ดูแลหญ้าก็ไม่เท่าไหร่
ครับผม
หรือจะมาปลูกหญ้าเอาก็ง่ายๆเลย
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของแนวเขตบริเวณของเราชัดเจนแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยก็คือว่าเราจะมีแนวกำแพงล้อมไว้แล้วอย่างอันเนี้ยครับก็จะเป็นตัวกั้นระหว่างบ้านหลังนี้กับบ้านหลังนี้ที่พี่บอยจะเข้ามาดูเมื่อกี้
เดี๋ยวขอ อย่างนี้สมมุติว่าสองพี่น้องสมมุตินะ
ครับ ครับผม
มาซื้อคู่กันนี่มาคุยราคาอาจจะได้นิดหน่อยบ้าง
ครับ ครับครับผม
อ้าว เดี๋ยวพี่พาพี่ดูรอบบ้านนิดนึงนะครับไปทางนู้นดีกว่าค่อยๆเดินอ้อมไป
ได้ครับผม ได้เลยครับผม
คือบางทีเนี่ยสำคัญรอบบ้านนี่สำคัญมากนะครับอยากดูพื้นที่ใช้สอยมาเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ เนี่ยครับ
อ๋อนี่มีร่องน้ำด้วยเหรอฮะ
มีครับผมอันนี้เราเปิดฝาไว้รอเลยครับให้ดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ให้คนมาเก็บนะครับ ครับผม
ในฝาหน่อยครับ
เนี่ยเอาฝาตอนนี้ถอดออกไว้ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมาจัดการให้นะครับก็คือว่าตรงเนี้ยครับจะมีร่องระบายน้ำให้ในแต่ละจุดแต่ละจุดครับแล้วน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของน้ำท่วม
โอเค แสดงว่าเราทำถูกสุขอนามัย
ครับ ใช่ครับ
ถูกเขาเรียกว่าถูกแบบการก่อสร้าง
ครับผม
นี่ดูข้างหลังนะครับนี่โอ้สวยทั้งคู่เลยใช้ได้โอ้โหทำไมหลังนี้พื้นที่ใช้สอยข้างล่างข้างหลังเหลือเยอะจังเลยอะฮะ
ครับ เหลือเท่ากันเลยครับหลังนี้กับหลังเนี่ยจะเหลือเท่ากันเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะยังไม่ได้ปูหินคลุกเอาไว้ให้เพราะอย่างที่บอกเลยว่าเผื่อลูกค้าบางท่านเขาอยากจะจัดสวนใช่อันเนี้ยจัดสวนแบบบนพื้นดินง่ายๆเนี่ยแค่เอาพวกอิฐบล็อกอะครับมาวางเรียงวางเรียงแล้วก็ดินเพาะปลูกอย่างเงี้ยครับมาปลูกต้นไม้สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย
จัดสวน อย่างนี้ก็ปลูกผักสวนครัวไว้เก็บ เขาเรียกว่าปลูกผักปลูกหญ้ากินเองได้
ได้เลยครับผม
ที่เรามีแต่เดี๋ยวพี่เป็นคนความจำสั้นพูดตอนต้นคลิปท้ายคลิปก็ลืมแล้ว
ใช่ ครับ ครับผม
ขออีกเที่ยวหนึ่งพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวพื้นที่ดินมันกี่ตารางวานะ
ครับพื้นที่ดินนะครับแปลงนี้160ตารางวาครับ
160
ใช่ครับผม
ส่วนแปลงนี้ล่ะฮะ
ส่วนแปลงทางด้านสีส้มอันนั้น145ตารางวาครับ
ก็คือขายทั้งคู่แหละเพียงแต่ว่าขนาดพื้นที่ต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเราขออีกเที่ยวนึง
ถ้าเกิดว่าพื้นที่ใช้สอยในภายในบ้านเนี่ยจะเท่ากันเลยก็คือ113ตารางเมตรครับ
ทั้งเหมือนกันหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว
ใช่ครับเหมือนกันเด๊ะเลย
ราคาก็เท่ากันอีก
เท่ากันครับผม
เท่าไหร่นะ1เท่าไหร่นะ
1,990,000 บาทครับพี่
โอเคครับยื่นกู้ให้ด้วยสดก็ราคานี้เลยเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูกันอากาศถือว่าใช้ได้แต่พี่ที่พี่ชอบเนี่ยที่บอกว่าไปตลาดเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับยินดีเลยครับผมครับ
2-3 กิโลเนี่ย
ครับ
บางทีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยปั่นจักรยานได้เลย
ได้เลยครับแล้วก็แต่ตลาดเนี่ยต้องบอกนะครับว่าที่เนี่ยมีข้อดีเพราะว่าเขาจะมีตลาดมืดด้วยนอกจากตอนเช้ามืดแล้วนะครับตอนช่วงค่ำๆเนี่ยก็ยังไปซื้อได้อยู่
เขาขายยาเสพติดเหรอ
ไม่ใช่พี่เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือตอนกลางวันเนี่ยบางคนมีอาชีพทำไร่ทำสวนใช่ไหมครับแล้วก็อาชีพราชการเขาก็จะไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีตลาดมืดให้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี3
ตลาดมืดคืออะไร อ๋อ
วันเท่านั้น
ตลาดมืดคือขายกลางคืน
ใช่ครับผม
โอเคที่คำว่าตลาดมืดนี่แปลว่าค้าอาวุธสงครามกันแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
โอเคเขาเรียกว่าหูหาเรื่องโอเคทุกคนจะได้กระจ่างแจ้งว่าเนี่ยกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้บางคนเวลากลางวันไม่มีเวลาออกไปทำมาหากิน
<chuckles> ครับผม ครับ
ก็มาตอนกลางคืนได้
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ซื้อตุนเก็บใส่ตู้เย็นใส่ตู้กับข้าวก็ได้
ใช่ครับผม
เรามามุมนี้สวยนะ อันนั้นสีเหลืองสีเขียวโอ้มีหลายหลังเลย
ครับ มีหลายหลังเลยครับผม
อันนี้เราเพิ่งปิดโครงการที่เป็นที่เปล่าได้ไม่นานแสดงว่าอีกไม่กี่วันนี้ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีนี่แหละเขาก็สร้างบ้านกันเต็มไปหมด
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มทยอยมาสร้างกันเยอะแล้วครับผม
โอเคถือว่าคุ้มค่ามากครับนี่
ครับ ครับผม
ไอ้รกๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ไดออกเพราะว่าบางทีมันผ่านฤดูแล้งมาเอาไว้คุมดิน
ครับ
สมมุตินะฮะวันนี้มีลูกค้ามานะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามาดูบ้านแล้ว
ครับ
เกิดถูกใจแพ้ข้างๆเนี่ยขอซื้อ
ไม่ได้ครับพี่จะต้องคุยกับเจ้าของคนที่ซื้อไปแล้วว่าเขายอมขายหรือเปล่า
อ้าวไม่ได้อีกอ้าวไม่เอาไม่เอาแปลงข้างๆไม่เอาเอาแปลงตรงข้ามเนี่ยซื้ออยากได้
ครับ ก็ไม่ได้อีกมีเจ้าของไปแล้วครับผม
อ้าวแสดงว่าขายไปจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
คน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ขายจริงๆครับ
อุตส่าห์จะหลอกถามแสดงว่าที่เปล่าไม่มีแล้ว
ครับผม
มีเหมือนกันถ้ามาดูอันนี้ไม่ชอบ
ครับ
ลองมาคุยดูที่เปล่าอะนะลองมาปรึกษาดูแล้วกันอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดูข้างหน้ากันต่อนะครับ
ครับผม ครับผม ครับได้ครับ เดี๋ยวเชิญครับด้านข้างบริเวณด้านข้างเนี่ยครับที่เราอำนวยในเรื่องของความสะดวกให้ก็คือว่าเทคอนกรีตไว้เผื่อลูกค้าอยากจะเดินเลาะเล่นรอบบ้านแบบสบายๆอะไรเงี้ยครับ
หรือใครมาอยู่นี่จะทำอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนอยากจะรู้ว่าโครงการตรงนี้อยู่ที่ไหนก็นัดชมได้ตลอด
ครับผม ครับ
ต้องมีวันมาดูไหมจันทร์อังคารพุธมีไหม
สามารถที่จะมาดูได้ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเข้าดูภายในตัวบ้านด้วยเนี่ยเนื่องจากว่ากุญแจเราอยู่ที่เราก็รบกวนแจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันเราจะได้ให้คนเนี่ยมาเปิดประตูพาชมบ้านให้ครับ
อย่างเก่งถ้ามาดูเนี่ยถ้าไม่ชอบก็เสียแค่เวลาเสียแค่ค่าน้ำมันแต่ถ้าชอบนี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเลยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะเสียไม่ต้องเกรงใจ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
ต้องคือบางทีมันมีลูกค้าประเภทเกรงใจคุณณัชนนท์จังเลยมาดูแล้วไม่เอา
ครับ ครับ ครับผม
ว่าไหม
ไม่ว่าครับคือจริงๆแล้วอะลูกค้าถ้าเกิดว่าจะเอาจะซื้อแล้วไม่ได้มาดูเนี่ยผมจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าลูกค้าจะต้องดูนะครับเวลาที่มาเนี่ยการเดินทางโอเคหรือเปล่าสภาพแวดล้อมแถวนั้นอ่ะ
อืมทำเล
มันโอเคหรือเปล่าใช่ทำเลไม่โอเคสำหรับตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าการเห็นอย่างเงี้ยเราชอบชอบชอบอย่างเงี้ยใครๆก็ชอบแต่ว่า
อ่า
พอจะมาอยู่จริงๆแล้วอยู่ได้ไหมต้องมาดูครับ
เพราะฉะนั้นเราจะดีใจมากที่สุดเมื่อท่านมาดูเอาไม่เอาไม่ใช่ปัจจัยของเราเราทำหน้าที่เพื่อง่ายๆว่าของซื้อของขายกันไม่ใช่บาทสองบาทเพราะฉะนั้นท่านฝากชีวิตไว้กับเราแล้วท่านต้องมาดูอย่าตัดสินใจว่าดูแล้วปุ๊บชอบโอนเงินมาอย่างนั้นเรารู้สึกจะไม่ดีเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ปัจจัย ครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะครับนี่วันนี้ให้ดูนอกบ้านอย่างจุใจก่อนเลยนี่
ครับ ได้เลยครับยินดีครับผม ครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นบ้านครับพี่
โอ้กินหมูกระทะได้เลยนะเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนะ
<laughs> พื้นที่กำลังดีเลยครับผม
อ่ะตามไปตามคุณนัชนนท์ไป
ตัวบ้านอันนี้เราจะยกพื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะพี่เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกอย่างเงี้ยครับมันก็จะป้องกันพวกสัตว์แมลงเลื้อยคลานได้ด้วย
อืม
ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีพื้นที่ชานระเบียงให้เราได้ออกมาแบบว่า ทำโต๊ะมุมกาแฟเล็กๆนั่งหน้าบ้านอะไรเงี้ยได้เลยสบายๆครับผม
จิบบรรยากาศ เออแต่พี่มองไปนี่รั้วสีขาวนี่เต็มไปหมดแสดงอย่างที่บอกไม่น่าโกหกแน่นอนมีบ้านเขาเรียกว่ามีที่เปล่าที่ซื้อไปหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
อีกหน่อยนี่ไม่เหงาแน่
ครับ
เย็นๆกันมาเนี่ยเนาะคนเฒ่าคนแก่เอาเดินออกไปก็เจอเพื่อนบ้านเต็มไปหมด
ใช่
ไปคุยกันไปเขาเรียกว่าปรับทุกข์บำรุงเขาเรียกว่าปรับทุกข์คุยสุขกัน
อ่าประมาณนั้นเลย
ก็มีความสุขมีเพื่อนบ้านไม่เหงาแน่นอน
ใช่ครับผมเชิญครับผม
อ่ะไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับไปดูที่ว่าโกหกเราหรือเปล่าบอกสามห้องนอน
อ่าโอเคห้องแรกเลยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยแบบส่วนรวมก็คือเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเป็นห้องโถงนี่แหละครับ
อ๋อ ห้องโล่งๆเขาเรียกว่าห้องโถงตั้งทีวีได้ตั้งโทรทัศน์ได้
ใช่ครับ ได้เลยครับผมสบายใจ
ตั้งเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้
ครับผมแล้วก็ในห้องเนี่ยเราออกแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้บรรยากาศแบบโปร่งนะครับด้านข้างเนี่ยจะมีหน้าต่างบานใหญ่อยู่นะครับซึ่งอยู่ติดกับตรงพื้นที่จอดรถเราก็สามารถมองเห็นรถได้ด้วยแล้วก็อากาศเนี่ยจะระบายมาค่อนข้างดี
อ่า อืม ลมจะโฟได้ตลอดเวลา
ใช่ครับผม
แล้วฝ้านี่เป็นฝ้าหลุมอุ้ยมีไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
<laughs> เป็นลูกเล่นครับเป็นลูกเล่น
โอ้โห อย่างนี้นี่กลางคืนนี่เนาะเหมือนเปิดเธคเปิดผับเบาๆได้เลยนะ
<laughs> เป็นลูกเล่น ใครอยากจะได้คาราโอเกะมาเลยพี่
อ่าโอเคแล้วโอ้สีสันสวยงามมากอ่ะไปดูห้องอื่นกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ เชิญห้องแรกครับผมห้องแรกอันนี้จะเป็นห้อง master นะครับซึ่งห้อง master เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยครับอยู่ที่16ตารางเมตรนะครับหรือว่าประมาณ4 เมตรคูณ4เมตรครับ
โอ้โห วางเตียงได้สบาย
สบายเลยครับเตียงใหญ่นี่ได้สบายมากๆเลยครับผม
อ่า แล้วก็มันรู้สึกมันโปร่งนะ
ใช่เพราะว่าเราจะทำหน้าต่างเอาไว้เป็นแบบหน้าต่างตรงยาวแล้วก็จะติดมุ้งลวดกันแมลงให้ด้วยหน้าต่างตรงยาวเนี่ยเวลาที่เรามองไปอย่างเงี้ยมันไม่อึดอัดนะครับแล้วก็
บาง อ่า เป็นบานผลักบานกระทุ้ง
ลมใช่ครับผม
บางคนไม่ชอบบางคนเข้ามาในห้องสี่เหลี่ยมแล้วเหมือนอยู่ในกล่องมีแต่เรียกว่ามืดไปหมดไม่ชอบบางคนก็ชอบอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่อยากแบบให้ได้แบบนี้มากกว่าโปร่งๆเนี่ยมองต้นไม้มองสวนหน้าบ้านแบบนี้เลย
อ่า มองเห็นวิวหมดเปิดลมเข้าได้หมดมองเพื่อนบ้านได้หมดบางทีแอร์เนี่ยบางครั้งยังไม่ต้องเปิดเลยให้ลมธรรมชาติมันเข้ามา
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นข้อดีประหยัดไฟไปได้ด้วย
อ่ะก็เรียกว่า ห้องที่หนึ่ง
ครับผม
แล้วอันนี้
แล้วก็ห้องที่หนึ่งเนี่ยยังไม่จบแค่นี้พี่อันนี้เป็นห้องพิเศษห้อง master เรามีห้องน้ำอยู่ในตัว
อื
แบบนี้แล้วห้องน้ำเนี่ยคือสิ่งที่เราทำไว้ให้คือเราแยกโซนโซนเปียกโซนแห้งลูกค้าอยากอาบน้ำโซนเปียกนี้เลยนะครับส่วนทำธุระส่วนตัวแปรงฟันก็มาที่โซนแห้งตรงด้านนี้
ม อ่า แล้วก็ปูกระเบื้อง
แล้วห้องเนี่ยใหญ่ด้วย
ปูกระเบื้องเต็มเลย
ใช่ครับปูกระเบื้องเต็มทำความสะอาดง่ายนี่แม่บ้านชอบมากเลยครับ
อ่า สบาย สบายแล้วไม่ต้องออกไปวุ่นวายข้างนอกแต่งตัวแต่งอาบน้ำจบภายในห้องเดียวกันได้หมดเลย
ครับผม ได้เลยไปเราไปดูห้องที่สองกันครับห้องที่สองครับจะมีห้องฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งห้องเนี่ยครับจะเป็นห้องที่ขนาดเล็กลงมานิดนึงพื้นที่ใช้สอยอยู่ราวประมาณสัก11
อ่ะไปดูห้องที่สองกัน
ถึง 12ตารางเมตรนะครับผมในห้องนี้
แค่นี้เอาไว้หรือเหมือนจะเก็บของก็ได้
ครับ จะเก็บของก็ได้เป็นห้องพระก็ได้นะครับหรือว่าจะมีเด็กเล็กเนี่ยให้เด็กเล็กมานอนก็ได้หรือว่าใครที่นอนคนเดียวห้องเนี่ยผมถือว่าสบายๆนะ
อ่า อ่า เหมาะเลย
แล้วอากาศก็โปร่งเพราะว่าด้านข้างเนี่ยคือเราก็เปิดหน้าต่างเอาไว้ให้แบบว่าลักษณะของทิศทางลมเนี่ยได้พัดเข้ามาระบายความร้อนในตัวบ้านได้ด้วย
ส่วนใหญ่ที่เนี่ยที่บ้านเราเนี่ยที่อยู่จอมบึงราชบุรีเนี่ยลมพัดมาทางไหนบ่อยที่สุด
ครับ ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านฝั่งของทิศตะวันตกเฉียงใต้จะบ่อยที่สุดครับพี่
อืม ถ้าพูดถึงตัวบ้านเนี่ยแล้วมันมาทางไหนหน้าหลังข้างซ้ายข้างขวา
ครับ ครับ โอเค ถ้าเกิดตอนเนี้ยเราอยู่ในห้องทางด้านฝั่งของทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ห้องแรกเมื่อกี้คือทางด้านของฝั่งทิศเหนือ
อ่า อ่า
ครับผม
แสดงว่าลมก็มาได้
ใช่ลมก็จะมาได้ครับผม
อ่ะโอเคก็อย่างที่บอกเนาะอันนี้เนาะมาอยู่จอมบึงราชบุรีลงภาคใต้ก็ได้ไม่ยากมากรุงเทพก็ได้ไม่ไกลคือไปได้หลายทิศทางมาก
ครับ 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 ใช่ครับผม
อ่ะนี่ห้องที่สอง
เรามาดูกันห้องที่สามครับห้องที่สามเนี่ยจะข้ามฝั่งมาเลยจากห้องโถงนะครับนี่เลยก็จะเป็นห้องนี้ซึ่งขนาดของห้องเนี่ยจะเท่ากับห้องที่สองครับ
แสดงว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่คนละมุมกัน
ใช่ครับผมเลือกเอาได้เลยครับว่าอยากจะดัดแปลงห้องไหนเป็นอะไรถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้เป็นพื้นที่ห้องทำงานเนี่ยผมก็ว่าก็โอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อ่า
work from home เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ทำงานที่บ้าน
ใช่ครับผม
ติดม่านซะง่ายๆติดแอร์ซะจบเลยอันนี้ของเราจะไม่ได้ติดแอร์ให้มันเป็น
ใช่ครับ ยังไม่ได้ติดแอร์ให้ครับผม
อ่า โอ้โหแต่ถึงไม่ได้ติดแค่นี้ราคานี้ก็สุดยอดแล้ว 1.99นี่ก็คุ้มสุดแล้ว
ครับผม ครับผมรับรองลูกค้าคุ้มแน่นอนได้เลยครับห้องต่อมาเมื่อกี้โม้ไว้ว่าเป็น2ห้องน้ำครับทีนี้เราจะมาดูห้องน้ำที่2กันนะครับห้องน้ำที่ 2เนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ราวประมาณสัก4ตารางเมตรครับห้องนี้ก็ถือว่าไม่แคบใช่
อ่ะไปดูห้องต่อไป อืม อ่ากว้างขวาง อาบน้ำได้
ได้เลยอาบน้ำได้ทำธุระส่วนตัวในนี้ได้จบเลยครับ
อ่า มีเคาน์เตอร์ซิงค์ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างเงี้ยห้องนอนก็มีแล้วห้องโถงก็มีแล้วห้องน้ำก็มีแล้วแล้วเวลาจะทำกับข้าวนี่ต้องไปทำตรงไหนกัน
ครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเชิญด้านหลังครับผม
มีกับข้าวไหมเนี่ย
กับข้าวยังไม่มีนะครับพี่ครับผม
ยังไม่มีอ้าวโหเข้าไปก็
อุ๊ยลืมไปว่าพี่ต้องมาขอโทษทีปิดประตูซะแล้ว
<laughs> อ้าวพูดอย่างนี้แสดงว่ารู้แกวเลยว่ามาต้องมาหลอกรับประทานแน่นอน
<laughs> ครับผมคือห้องเนี่ยครับเราตั้งใจทำแบบว่าให้ปิดกันกลิ่นเพื่อที่จะแยกกันส่วนเพราะว่าเวลาที่เราเข้าทำครัวครับไม่ว่าจะเป็นครัวไทยครัวฝรั่งเนี่ยต่างก็มีกลิ่นเราก็เลยเน้นในเรื่องนี้ครับว่าจะแยกกลิ่นไม่ให้เข้าในตัวบ้านใช่
<laughs> อืม ไม่ให้กลิ่นฟุ้ง ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ครับ โอเคในนี้ครับห้องเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ราวประมาณสัก 10 ตารางเมตรนะครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนให้นะครับมีซิงค์มาแล้วแล้วก็พวกฝาผนังต่างๆอย่างเงี้ยครับเราปูกระเบื้องให้เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าที่จะทำความสะอาดนะครับตรงฝาผนังเนี่ยทำง่ายแล้วก็สะดวก
เขาเรียกว่าการประกอบอาหารไม่ทำให้ครัวเลอะเทอะไม่เปื้อน
ครับ ใช่คือพี่จะใช้ฮูดที่ดูดควันออกไปก็ได้
อ่า
หรือถ้าเกิดว่าจะไม่ใช้ใช่ไหมครับ เรามีหน้าต่างที่ระบายกลิ่นเปิดแล้วก็โล่งๆแบบนี้พัดออกไปได้เลยครับผม
อืม อันนี้ก็ออกข้างหลังได้ด้วย
ใช่ข้างหลังนี้ออกได้ด้วย
อ่า
ครับเชิญเลยครับผม
โอเคถือว่าคุ้มค่าเลยอ่ะงั้น
พี่ทำครัวยังไม่มีกับข้าวเดินลงด้านหลังครับกับข้าวอยู่ด้านหลังเก็บผักใช่
เก็บผัก อ่าหรือบางคนกลัวเนี่ยอาจจะเอาเตาแก๊สปิกนิกเนี่ยไปตั้งประกอบอาหารข้างนอกก็ได้
ได้คือข้างนอกเนี่ยเอาจริงๆแล้วพี่พื้นที่ด้านหลังอะที่เหลือประมาณ10 กว่าเมตรเนี่ยเราสามารถที่จะมาต่อเติมส่วนนี้พี่อยากได้อะไรพี่เลยใช่ได้พื้นที่อีกเยอะเลยครับผมเยอะมาก
โอ้ทำได้เยอะเลย อ่าที่มีก่อสร้างจะสร้างอะไรเพิ่มได้อีกได้เยอะเลย
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับอันนี้รู้แนวทางแล้วนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
โอ้โหทำอะไรได้เยอะเลยทีเนี้ย คนบางท่านเนี่ยจำไม่ได้แล้วพูดเบอร์มาตอนแรกจดไม่ทันเดี๋ยวเขากำลังวิ่งไปเอากระดาษมาจดเอาปากกามาจดเดี๋ยวก็จะขอเบอร์ให้อีกเลยนะบางคนเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยสมมตินะสองหลังเนี่ยหลังนู้นเนี่ยถ้าอยากจะได้เนี่ยข้างในสีเหมือนกันไหม
ครับผม ครับ ครับผม ข้างในจะเหมือนกันครับมีใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าแบบเนี้ยออกมาสร้างเหมือนกันขนาดเท่ากันเลยครับผมยกเว้นสีภายนอกแล้วก็แตกต่างในเรื่องของขนาดอันเนี้ย160ตารางวานะครับที่ดินส่วน
เหมือนก๊อปปี้วางเลย อืม ต่าง ต่างแค่ที่ดิน
ใช่หลังนู้นมัน145ตารางวาต่างกันแค่15ตารางวาแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าเลือกชอบเลยว่าจะชอบหลังไหน
อ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านไปเอากระดาษมาละไปเอาปากกามาละที่เอามาจดนี่ไม่ได้มาจดหวยนะ
ครับ ครับ
<laughs> จะให้เบอร์จะขอเบอร์เดี๋ยวเบอร์อะไรที่คิดว่า
ครับผม
คนซื้ออันนี้นี่เบอร์นี่เนี่ย
ครับ
เรียกว่า เผลอๆนะบางคนเนี่ยเขาชอบหาตัวเลขบ้านเลขที่นี่เรายังไม่บอกเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จำได้ไหม
จำบ้านเลขที่225หรือเปล่าทับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ครับผม
อันนี้เราบอกใบ้
ครับครับผม
แต่เบอร์โทรนี่เบอร์อะไรบ้านเลขที่ไม่ต้องบอกไม่เป็นไรแต่เบอร์โทรนี่สำคัญเลย
ครับ พี่เบอร์โทรผมอะเห็นในหวยออนไลน์บ่อยนะ
เอ้าดังดิเอางั้นรีบไปเอากระดาษปากกามาเลยรีบจดเลย
<laughs> จริง โอเคครับผมเบอร์โทรนะครับ0922635563 ครับ
อีกสักรอบที่คนเฒ่าคนแก่จดไม่ทันเลย
ครับผม0922635563ครับ
อ่ะมีเวลาโทรไหมต้องโทรเช้ากลางวันกลางเย็นกลางคืนหรือเวลาไหนก็ได้
อ่าโทรได้ตลอดเวลาเลยครับคือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปกติเนี่ยจะประมาณหลัง9โมงจะดีที่สุด9โมงไปจนถึง3ทุ่มช่วงเนี้ยผมรับโทรศัพท์ตลอด
โทรได้ตลอดแต่กลางคืนก็เว้นวรรคไว้ให้ได้นอนบ้าง
ครับผมครับ
ขอไปส่งท่านผู้ชมหน้าบ้านตรงที่เราเริ่มต้นกันสักหน่อยดีครับ
ได้ครับยินดีเลยครับผม
พาไปเลยนะครับนี่คุ้มค่าจุกๆเลยราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับหายากใน
ครับผม
พื้นที่ที่ขนาดกว้างๆอย่างนี้แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงที่ขายอย่างเงี้ยราคาที่พอจับต้องได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ไปซื้อวัสดุก่อสร้างที่เกี่ยวกับตลาดนัดถูกๆมาทำหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่เลยพี่เราไปซื้อ พวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยตามร้านวัสดุที่เขามีขายอยู่ในจอมบึงนี้เลยแล้วก็
อ่า
ที่คนทั่วไปซื้อเนี่ยเราก็มาใช้เพียงแต่ว่าที่ราคาเราสามารถขายไม่ต้องสูงมากนักได้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าของโครงการเราทำเองขายเองเพราะฉะนั้นืคือในเรื่องของลูกน้องเนี่ยเรามีอยู่ในมืออยู่แล้วพอมาถึงปุ๊บอะเราก็ให้ลูกน้องได้มีงานทำกันก็จ่ายค่าแรงลูกน้องไปใช่
อ ม อ่ะ สบายใจ อ่า
ครับ
และอย่างหนึ่งเราบอกว่าบ้านสองอย่างสองหลังเนี่ยคือไม่ใช่คำว่าบ้านตัวอย่างเหมือนบูบ้านจัดสรรไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ไม่ใช่ครับ
เราสร้างไว้เนี่ยเพื่อขายโดยตรงนี่แหละเพียงแต่ว่าเราสร้างไว้ให้กับคนที่จะมาซื้อที่เปล่าเนี่ยได้เห็นว่าเนี่ยบ้านหลังขนาดนี้ไปสร้างสิเหมาะเจาะอยู่ในพื้นที่อย่างสวยสดงดงามเลย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
แล้วซึ่งตอนนี้เราก็ขายไปหมดแล้วเราก็เลยเพิ่งมาเปิดขายบ้านเปล่าบ้าน
ครับผม
เขาเรียกว่าที่มีบ้าน
ครับผม
มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงไหมครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับอาจจะพิมพ์กดไลค์กดชอบในคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะเข้าดูบ้านจริงๆเนี่ยผมรบกวนให้โทรหาผมเพื่อที่จะเข้ามาดูมาชมกันไม่ต้องเกรงใจนะครับคุณเข้ามาดูคุณจะไม่ซื้อเนี่ยเป็นสิทธิ์ของลูกค้าเลยแต่อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นสินค้าที่ตัวเองมีความต้องการและสนใจครับจะได้รู้ว่าโอเคมันตรงปกแล้วตัวเองเนี่ยซื้อแล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์นำมาอยู่อาศัยได้จริงครับ
โอเคครับวันนี้ก็รู้สึกดีมากที่ได้มาเที่ยวตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ยังไงการันตีให้อีกชั้นหนึ่งเลยว่าซื้อที่ซื้อบ้านกับคุณณัชนนท์นี่ชัวร์ไม่มีการโกง
ครับ ครับผม
ไม่วางมัดจำแล้วหนีพูดถึงวางมัดจำนิดนึงสมมุติวันนี้มีคนมาชมแล้ว
ครับ ครับผม ครับผม
ชอบเลยอะกลัวคนอื่นเอาไปไม่ทันเนี่ย
ครับ ครับผม
ใช้เงินวางมัดจำเยอะไหม
โอเคถ้าเป็นปกติทั่วไปเราใช้เงื่อนไขกฎเกณฑ์แบบว่าเป็นปกติเลยดีกว่าจะได้ไม่งงกันนะครับวางมัดจำ10%ของราคาซื้อขายส่วนที่เหลือเนี่ยก็จ่ายวันโอนระยะเวลาโอนเนี่ยก็คือ30วันหรือว่า1เดือนลูกค้าสามารถเลือกวันโอนวันไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกอยากจะต่อรองเป็น2เดือนหรือว่าต่อรองเรื่องของเงื่อนไขการวางมัดจำอันนี้หลังไมค์คุยกับผมได้เลย
ให้โทรมาคุยได้
ใช่ครับ
ส่วนเงื่อนไขการผ่อนเขาเรียกว่าเงินผ่อนให้โทรมาคุยเพราะมันอธิบายมันใช้รายละเอียดพอสมควร
ครับ ครับผม ครับผม ใช่เพราะว่าเราจะต้องดูเรื่องของสลิปเรื่องของที่มาของเงินของลูกค้าหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสามารถในการชำระแบ่งจ่ายกับทางด้านแบงก์แบงก์เขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่ต้องกลัวยังไงเนี่ยแล้วเราช่วยประสานเต็มที่สุดความสามารถที่จะให้ท่านสามารถผ่อนได้ในคือง่ายๆเลยเดี๋ยวเราช่วยให้
ครับ ครับผม
ช่วยประสานให้
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยก็ขอให้มีโครงการดีๆอย่างนี้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาจับจองทั้งบ้านเปล่าแล้วก็ที่ดินทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินเปล่าแล้วกันพูดง่ายๆ
ครับผม ครับผม
แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะแอบมาเที่ยวที่ราชบุรีอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมยินดีครับพี่ขอบคุณพี่บอยขอบคุณครับสวัสดีครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับโอ้โหบรรยากาศ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ